5 วันหรรษาสัปดาห์ที่ 28 หน่วยฤดูหนาว ชั้นอนุบาล 1/1 สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ฤดูหนาวเป็นฤดูที่มีอากาศที่หนาวเย็น มีลมแรง ในช่วงเช้ามีหมอกหนา มีน้ำค้างในตอนกลางคืน ดังนั้นเด็กๆควรจะดูแลร่างกายตัวเองให้อบอุ่นอยู่เสมอ โดยที่เด็กๆจะต้องใส่เสื้อผ้าที่หนาๆ เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ เราจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรในฤดูหนาวบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยฤดูหนาวนะคะ 1. ฤดูกาลและลักษณะอากาศในประเทศไทย 2. ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูหนาว 3. การดูแลสุขภาพในฤดูหนาว 4. ประโยชน์และโทษของฤดูหนาว 5. กิจกรรมสนุกๆในฤดูหนาวค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าฤดูกาลคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ฤดูกาลเกิดจากที่โลกหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้โลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เกิดเป็นฤดูนั่นเองค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นมีทั้งหมด 3 ฤดูค่ะ ได้แก่ ฤดูร้อนเป็นช่วงเวลาที่ขั้วโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะในเดือนเมษาบริเวณประเทศไทยจะมีอากาศร้อนมาก มีดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะในเวลาเที่ยงวันทำให้เกิดความร้อนจากดวงอาทิตย์เต็มที่ สภาวะอากาศจึงร้อนอบอ้าว ฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมประเทศไทย ขณะที่ร่องกดอากาศต่ำพัดผ่านประเทศไทยเมื่อมีกระแสลมมาปะทะกัน จึงทำให้เกิดฝนตกชุกในช่วงเวลานี้ พร้อมทั้งมีพายุฝนฟ้าคะนอง ทั่วประเทศ ฤดูหนาวเป็นช่วงเวลาที่ขั้วโลกใต้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ เมื่อมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดปกคลุม ซึ่งจะนำความหนาวเย็นเข้าสู่ประเทศไทย ช่วงนี้บ้านของเราจึงจะมีอากาศหนาวเย็นและแห้ง ในช่วงนี้สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไป มีอุณหภูมิลดลง ช่วงเวลากลางวันจะสั้น ช่วงเวลากลางคืนจะยาวนานขึ้น และมืดเร็วขึ้นค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูหนาว ในช่วงฤดูหนาว อากาศจะเย็นลง มีลมหนาวที่พัดพาความเย็นมาสู่ตัวเรา มีหมอกหรือน้ำค้างในช่วงเวลาเช้า บางพื้นที่ที่มีอากาศเย็นมากๆ เราจะพบก้อนน้ำแข็งเล็กๆ เกาะอยู่ตามใบไม้ ยอดหญ้า อย่างนี้เราเรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ เมื่ออากาศแห้งเด็กๆสังเกตเห็นต้นไม้ใบไม้นะคะ ว่าจะมีใบไม้เปลี่ยนสี จากสีเขียวกลายเป็นสีส้มหรือสีน้ำตาล ซึ่งเกิดจากความแห้งของอากาศนั่นเองค่ะ ในฤดูหนาวนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าแขนและขา หรือแม้กระทั่งริมฝีปากของเราจะแห้งแล้วก็แตกนะคะ อีกปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกอย่างนะคะ ก็คือไฟฟ้าสถิต ก็คือการเกิดความรู้สึกเหมือนถูกช็อตเบาๆ เมื่อเด็กๆนำลูกโป่งมาถูที่แขน หรือนำลูกโป่งมาถูที่ผม ก็จะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต เส้นผมจะชี้ฟูขึ้น ฉะนั้นผิวของเด็กๆ ถ้าเด็กๆยังอยากคงความชุ่มชื้นไว้อยู่ ควรจะทาโลชั่น เพื่อให้ผิวของเราไม่แห้งแตกนะคะ และอย่าลืมสวมเสื้อผ้าหนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะคะ การดูแลสุขภาพในฤดูหนาว ในฤดูหนาวเป็นฤดูที่หลายคนเจ็บป่วย เป็นหวัดไม่สบายกันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะคนที่รู้สึกหนาวง่าย ต้องเตรียมตัวดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี คุณครูมีเคล็ดลับดูแลตัวเองในช่วงฤดูหนาวมาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆควรเลือกสวมเสื้อผ้าที่หนาๆ เป็นเสื้อแขนยาวหรือขายาว เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับความอบอุ่นนะคะ คุณครูมีตัวอย่างเสื้อและชุดที่เหมาะสมที่จะสวมใส่ในฤดูหนาวให้เด็กๆดูค่ะ มีเสื้อกันหนาว กางเกงขายาว ที่จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ หมวกค่ะ ทำให้ศีรษะเราอบอุ่น มีถุงมือถุงเท้า ที่จะทำให้มือและเท้าเราอบอุ่นด้วยนะคะ สุดท้ายถ้าเผื่ออากาศหนาวมากๆ เราอาจจะใช้ผ้าพันคอค่ะ มาพันบริเวณรอบคอ เพื่อให้คอของเราอบอุ่นขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่2ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในหน้าหนาวนี้นะคะ เด็กๆจะมีอาการไข้อาการหวัดเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง มีภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดื่มนมทุกๆวันด้วย ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ อีกอย่างก็คือการดื่มน้ำอุ่น หรือเครื่องดื่มอุ่นๆ จะช่วยบรรเทาอาการหนาวได้ดีค่ะ ทั้งนี้น้ำอุ่นยังช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้น ถ้าใครชอบดื่มน้ำเย็นในช่วงนี้ ควรระมัดระวังนะคะ ลองหันกลับมาดื่มน้ำอุ่นดู ร่างกายเราจะได้อบอุ่นนะคะ และเคล็ดลับสุดท้ายก็คือการออกกำลังกายค่ะ เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายได้รับความอบอุ่นมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ของฤดูหนาว ในฤดูหนาวนี้นะคะ มีทั้งประโยชน์และโทษเลย มาดูข้อประโยชน์ก่อนค่ะ ทำให้พาหะนำโรค หรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ทนสภาพอากาศหนาวไม่ได้ อย่างเช่นยุงลายหรือแมลงวัน ซึ่งเป็นพาหะนำโรคของเชื้อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกหรือโรคท้องร่วงท้องเสีย พอเจออากาศเย็นๆแบบนี้ พาหะนำโรคต่างๆ ก็เจริญเติบโตแพร่เชื้อไม่ได้ค่ะ เรามาดูโทษของอากาศหนาวเย็นในฤดูหนาวกันค่ะ ในฤดูหนาวนี้นะคะ จะมีโรคที่เด็กส่วนใหญ่ป่วยก็คือเป็นไข้หวัดนะคะ เด็กๆอาจจะมีอาการไอ ซึ่งเชื้อโรคนี้นะคะ จะแพร่ได้ดีในฤดูหนาว เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆมีอาการป่วยไอไม่สบาย เด็กๆต้องใส่แมสปิดหน้านะคะ และเวลาไอหรือจามก็ต้องใช้ผ้าปิดปาก เพื่อที่จะให้เชื้อโรคไม่แพร่กระจายไปโดนเพื่อนๆค่ะ อีกอย่างของโทษฤดูหนาวก็คือ จะทำให้ผิวของเด็กๆแห้งค่ะ เป็นขุยแบบนี้ ถ้าเด็กๆปล่อยให้ผิวตัวเองแห้งนานๆ ไม่ทาโลชั่น ก็จะทำให้ผิวแตกค่ะ ส่วนริมฝีปาก เด็กๆสามารถหาลิปบาล์มนะคะ มาทาไว้ป้องกันได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นริมฝีปากเด็กๆแตกแล้วจะทำให้เด็กๆรับประทานอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะจะเจ็บมากๆเลยค่ะโทษอีกอย่างหนึ่งของฤดูหนาวก็คือ ภัยหนาว ซึ่งเกิดจากอากาศที่เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว เด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล รวมถึงผู้สูงอายุบางคน ไม่มีเครื่องนุ่มห่มที่กันหนาวได้เหมาะสม อาจจะทำให้ร่างกายได้รับความเย็นเกินไป บางครั้งอาจจะทำให้ไม่สบาย หรืออาจเสียชีวิตได้ กิจกรรมสนุกๆในฤดูหนาวกางเต็นท์พักแรม เด็กๆสามารถร่วมกิจกรรมกางเต็นท์ นอนพักแรม ก่อกองไฟแล้วทำอาหาร ท้าลมหนาว ในเขตอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ซึ่งมีหลากหลายอุทยานเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาเด็กๆไปเที่ยวภูเขา ทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันในการทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้เด็กๆด้วยนะคะถ้ามีโอกาสอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปตั้งแคมป์กันค่ะ กิจกรรมที่2 การเล่นว่าวในฤดูหนาว ชวนเล่นว่าวท้าลมหนาว ในฤดูหนาวนี้นะคะ จะมีลมพัดแรง เพราะฉะนั้นถ้าเรานำว่าวไปวิ่งในช่วงเวลานี้ รับรองว่าวเด็กๆจะต้องลอยขึ้นสูงแน่ๆเลยค่ะ ส่วนในต่างประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆจนหิมะตก ก็มีกิจกรรมที่สนุกสนานหลายอย่างค่ะ อย่างเช่น การนั่งรถลากเลื่อน โดยใช้สุนัขลากไปนะคะ หรือการเล่นสเก็ตน้ำแข็ง หรือเล่นสกีบนหิมะค่ะ อีกกิจกรรมที่สนุกนะคะ และคุณครูเห็นเด็กๆหลายคนเล่นกัน ก็คือการปั้นตุ๊กตาหิมะนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับฤดูหนาวอย่างครบถ้วนเลยนะคะ อย่าลืมนำสาระดีๆที่ได้เรียนรู้ไปปรับใช้กับตัวเองในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ 5 วันหรรษาสัปดาห์ที่ 28 หน่วยฤดูหนาวของคุณครูแหม่มวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ